ฟินมากเลยค่ะ เยี่ยม ลอง ดูสิคะ โอ้ธรรมชาติสุดๆ ฟินฟิน น้ำเชื่อมเยิ้มๆ <laughs> น้ำเชื่อมเป็นน้ำหวานน้ำผึ้ง นี่แหละ
หยดลงไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ดเอา ดูสิคะอ้าวหยดอีกแล้ว แกะมาให้หน่อย เอาเนื้ออ่อนๆ
เองบีบมันลง
ถือ อะไรจะฟินขนาดนี้คะทุกคน <laughs> โอ้ยธรรมชาติสุดๆ สนใจกันไหมคะ
พี่ลองให้แล้ว หยดลงไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ดเอา ดูสิคะอ้าวหยดอีกแล้ว แกะมาให้หน่อย เอาเนื้ออ่อนๆเอา ใส่ไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมาเนี่ยนี่ไม่เอา ไม่มีเนื้ออ่อนเลย
เองบีบมันลง
ถือ อะไรจะฟินขนาดนี้คะทุกคน <laughs> โอ้ยค่ะ ลองอีก
หมดลงหมดว่างนะ ใช่กินเอา
ฟินมากเลยจ้า ใส่ไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมาเนี่ยนี่ไม่เอา ไม่มีเนื้ออ่อนเลย ฟินมากเลยค่ะ เยี่ยม ฟินอย่าบอกใครเลยค่ะ ขอบอก <laughs> ล้างหมดเลยเหรอ
หมดแล้ว
ได้อะไรขึ้นมา
มือกินอ่อนให้มันหยดไปนี่ทีนี้ก็จะกินได้ มันหยดใส่นี่ อะไรกินได้
อือหือ
มือกินอ่ะให้มันหยดไปนี่ทีนี้ก็จะกินได้
ฟินมากเลยค่ะเยี่ยม
บีบลง มันหยดลงไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดเอา ดูสิคะอ้าวหยดอีกแล้ว แกะมาให้หน่อยเอาเนื้ออ่อนๆ <laughs> ฟินมากเลยจ้า ธรรมชาติสุดๆ สนใจกันไหมคะ
พี่ลองให้แล้ว
ฟินอย่าบอกใครเลยค่ะ ขอบอก
ใครเสื้อหรอก
นี่ค่ะ
บีบลงใครเสื้อหรอก
นี่ค่ะ แรกเลยที่มานั่งกินแบบดูค่ะดูเอาดูน้ำหวานน้ำผึ้งหยด
มันหยดมันลงใส่นั่น
มา ฟินมาก
มือกินอ่ะให้มันหยดไปนี่ทีนี้ก็จะกินได้
ธรรมชาติสุดๆ สนใจกันไหมคะ
พี่ลองให้แล้วเองบีบมันลง
อ่ะถือ อะไรจะฟินขนาดนี้คะทุกคน <laughs> โอ้ยค่ะ
ใครเสื้อหรอก
นี่ค่ะ ขออีกคำหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้กินให้อร่อยเลย ถ่ายไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมาเนี่ยนี่ไม่เอาไม่มีเนื้ออ่อนเลย
เอาลงมาต่ำๆ
เดี๋ยว นี่ กินยังไงให้โลกจำ
มันก็ได้
ลองอีก
หมดลงหมดว่างนะ มันแค่กินเอา
ถ่ายไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมากเนี่ยนี่ไม่เอาไม่มีเนื้ออ่อนเลย
ใครเสื้อหรอก
นี่ค่ะ ล้างหมดเลยเหรอ
หมดแล้ว
ได้อะไรขึ้นมา
เองบีบมันลง
อ่ะถือ อะไรจะฟินขนาดนี้คะทุกคน <laughs> โอ้ยค่ะ ฟินอย่าบอกใครเลยค่ะ ขอบอก ขออีกคำหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้กินให้อร่อยเลย ล้างหมดเลยเหรอ
หมดแล้ว
ได้อะไรขึ้นมา
เอาลงมาต่ำๆ
เดี๋ยว นี่ กินยังไงให้โลกจำ
มันก็ได้
ถ่ายไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมากเนี่ยนี่ไม่เอาไม่มีเนื้ออ่อนเลย
เองบีบมันลง
อ่ะถือ อะไรจะฟินขนาดนี้คะทุกคน <laughs> โอ้ยค่ะ
มันหยดใส่นี่ เรากินได้
ฟินมากเลยค่ะเยี่ยม
หยดลงไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดเอา ดูสิคะอ้าวหยดอีกแล้ว แกะมาให้หน่อยเอาเนื้ออ่อนๆเอา ลองอีก
หมดลงหมดว่างนะ มันแค่กินเอา ใครเสื้อหรอก
นี่ค่ะ อือหือ อือหือ อือหือ
มือกินอ่ะให้มันหยดไปนี่ทีนี้ก็จะกินได้
ถ่ายไปเดี๋ยวไปตัดเอา เนื้ออ่อนมาเนี่ยนี่ไม่เอาไม่มีเนื้ออ่อนเลย อ่ะลองอีก
หมดลงหมดว่างนะ ใช่กินเอา
ขออีกคำหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้กินให้อร่อยเลย
เอาลงมาต่ำๆ
เดี๋ยว นี่ กินยังไงให้โลกจำ
บีบลง มันหยดลงเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดเอา ดูสิคะอ้าวหยดอีกแล้ว